ส่องกิจกรรมตอนอยู่บ้านของน้องวีจิ ลูกศรรามขยันมาก ศรรามเผยกิจกรรมยามว่างลูกสาวน้องวีจิ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์เพราะแม้จะต้องทำงานไปด้วย และเลี้ยงลูกสาวอย่างน้องวีจิไปด้วย แต่ก็สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยล่ะค่ะ ล่าสุดคุณพ่อก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารัก หลังน้องวีจิช่วยพี่เลี้ยงซักเสื้อผ้าของตัวเอง ซึ่งหลังจากที่คุณพ่อเข้าไปถามว่ากำลังทำอะไร เจ้าตัวก็ตอบเลยว่าซักผ้าค่ะ และเมื่อถามว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ก็สามารถอธิบายได้หมดว่าต้องทำยังไง งานนี้พ่อจึงได้ออกมาโพสต์แคปชั่นว่าซักผ้าค่ะทำเอาแฟนๆ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่นเลยว่าเก่งมาก เพราะช่วยพี่เลี้ยงซักเสื้อผ้าได้แล้ว ซึ่งที่ผ่านมาก็จะเห็นเลยว่าคุณพ่อมักจะสอนให้น้องช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอด ไม่ว่าจะช่วยเหลือคุณย่าหรือพี่เลี้ยงก็ตาม เรียกได้ว่าจะต้องมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมเลยล่ะค่ะทำเอาหลายคนอดชื่นชมคนเป็นพ่อไม่ได้เลย เพราะสอนลูกสาวให้เติบโตมาเป็นเด็กที่น่ารักมาก